ที่ผมเรียนในเบื้องต้นว่า กลุ่มกระบวนการกลุ่มนี้ไม่เหมือนกับกลุ่มอื่นๆที่ผ่านมา กลุ่มกระบวนการอื่นๆที่ผ่านมาไม่มีการวางแผนที่รัดกุม เช่นของการลำเลียงในชั้นนี้ มีทั้งการจัดรถนำทางที่หลายคัน มีรถสำรอง และก็เชื่อว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องรู้เส้นทางในพื้นที่เป็นอย่างดี ซึ่งทางตำรวจก็มีข้อมูลกลุ่มกระบวนการอยู่ในระดับหนึ่งแล้ว แต่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยกับสื่อมวลชนที่จะส่งผลกระทบต่อรูปคดีได้ในวันนี้
รถยนต์ทั้ง 6 คันนะครับ จะลำเลียงยาเสพติดนะครับ ผ่านด่านตรวจบ้านพระในคืนวันที่ 13 กันยายนนะครับ จึงได้จัดกำลังนะครับ ดักซุ่มนะครับ เพื่อแล้วก็ตั้งด่านตรวจนะครับ ที่ด่านตรวจบ้านพระนะครับ จนกระทั่งถึงเวลาประมาณ 03.30 นาฬิกาเศษนะครับ พบรถนำเส้นทางนะครับคันที่ 1 และที่ 2 นะครับ ขับเข้าด่านตรวจนะครับ ซึ่งรถคันที่ 1 และคันที่ 2 นะครับ เจ้าของคนเดียวกันนะครับ คนเดียว ถอดเบาะที่นั่งด้านหลังออกทั้งหมดนะครับ มียางอะไหล่มีถังน้ำมันนะครับสำรองกรณีเหตุฉุกเฉินนะครับ จากนั้นจึงนำตัวไปด่านตรวจได้ออกติด มี ผู้อยู่เบื้องหลังอีกเกี่ยวข้องอีกหลายคน ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการสืบสวนขยาย
สองสามเรื่องที่ต้องนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนก็คือเรื่อง บริบทของด่านสกัดกั้นนะครับอันท่านเห็นได้ว่า ยุทธวิธีวิธีการคนร้ายก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับอันการทำให้ด่าน มีความยืดหยุ่นมี flexible เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับด่านนี้เป็นด่านมั่นคงประกอบกำลังทั้งทหารตำรวจและฝ่ายปกครองนะครับอันการใน flexible ปรับตามยุทธวิธีคนร้ายเนี่ยตามที่ท่านเห็นเนี่ยสำคัญนะครับผู้ต้องหา8รถ6นะครับซึ่งยากต่อการจับกุมมากนะครับอันการข้อมูลสำคัญ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่อง core value นะครับเรื่อง share value นะครับอันค่านิยมองค์กรร่วมเนี่ยบทบาทของด่านพละเนี่ยมันเป็นบทบาทของจังหวัดชุมพรเป็นบทบาทของภูธรจังหวัดเป็นบทบาทของมณฑลทหารบก 44และเป็นบทบาทของเจ้าที่ตำรวจทุกนายนะครับท่านสังเกตว่า หลังๆมาเนี่ยจับได้ที่ด่านบ้างนอกด่านบ้างนะครับอันการสกัดกั้นการมีแผนเผชิญเหตุซึ่งมีอยู่แล้วเนี่ย นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนเพื่อทราบเนี่ยอันทุกสถานีตำรวจโดยเฉพาะ คนที่อยู่เบื้องหลังกองร้อยนปภหรือกองสืบเองเนี่ยที่ ในการ ใช้เทคโนโลยีในการติดตามคนร้ายเนี่ยเรื่องสำคัญทั้งการได้ตัวมาการได้ของมาได้รถมาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับอันนี้คือบริบทที่เปลี่ยนไปนะครับก็อยากให้สื่อมวลชนนำเรียนสื่อมวลชนเพื่อทราบและก็อยากให้รักษาไอ้ core value ตรงนี้ไว้เป็นสำคัญนะครับนี่สำคัญ อีกเรื่องหนึ่งก็ขอบคุณทางจังหวัดนะครับที่ช่วยสนับสนุนเรื่องงบประมาณ สังเกตว่าที่นี่คนร้ายไม่ต่อสู้นะครับไม่ต่อสู้เพราะว่าเรื่องสองเรื่องที่นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนคือ การอยู่รอดเจ้าที่ความปลอดภัยเจ้าที่สำคัญนะครับถึงเราจับผู้ต้องหาได้เยอะได้ของกลางเยอะแต่ถ้ามีความสูญเสียเนี่ยมันไม่คุ้มกันนะครับอันการไม่เกิดขึ้นดีที่สุดการที่จะไม่เกิดขึ้นคือต้องการฝึก นะครับฝึกให้ชำนาญ นี่ผมเพิ่งไปรับโล่รางวัลมาได้รับ4ของประเทศนะครับของภูธรจังหวัดชุมพรนะครับถือเป็นเรื่อง สำคัญมากที่สุดนะครับ นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนทราบอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายก็คือว่า กว่าจะเห็นเป็นภาพรถหลายคันกัญชา2 ตันเนี่ยยากนะครับแต่สิ่งที่ยากไปวันนี้อีกก็คือว่า เราต้องใช้กระบวนการที่ทำอยู่คือ Big Data นะครับเป็นกระบวนการเครือข่ายในการติดตามเจ้าของเงิน ติดตามเจ้าของของนะครับซึ่งเรายังไม่รู้ตัวนะครับไม่เห็น อันกองสืบซึ่งทางจังหวัดนะครับอนุมัติงบประมาณไปแล้วผมฝึกกองสืบไปแล้วนะครับการสืบสวนโดยใช้เทคโนโลยีเนี่ยซึ่งทุกคนมีความสามารถแล้วก็ต้องใช้เวลาให้เจ้าที่เวลาทำงานสักพอสมควรนะครับในการใช้ข้อมูลจาก Big Data มาเป็นระบบเทคเนี่ยเพื่อที่จะสืบค้น ย้อนรอยไปถึงที่มาของของนะครับคนที่จะรับอันนี้สำคัญ นะครับ ผมไม่ขอระบุสถานีครับ
ไม่รู้ไม่ทันนะจังหวะนี้
กัญชากิโล
ได้จัง